ก็สวัสดี FC นะครับ ช่องพลายเสาร์ 5 นะครับผม วันนี้เราก็จะพานะครับผมมาดูมาชมนะผมคลิปวิดีโอนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กผมช่องพลายเสาร์ 5 นะผม วันนี้เราก็จะพามาดูน้องช้างนะผม อากาศร้อนๆนะครับผม ดูนะครับผม พี่เสาร์ 5 นะครับผม ไอ้หนุ่มหน้ามนนะผมขวัญใจนะผม ทุกท่านนะครับผมที่ <laughs> เข้ามาดูมาชมนะครับผมเสาร์ 5ของเรานะครับผม วันนี้ก็จะมีนะครับผม เชือกเล็กนะผมตัวเล็กนะผม น้องขวัญข้าวนะผมที่เป็นของคุณแม่นะผม เป็น ลูกของพลายเบิร์ดนะผม ที่อยู่สวนนงนุชนะผม น้องขวัญข้าวนะครับผม ก็เป็น ช้างของคุณแม่ของควานเองนะครับผม แล้วก็พี่พลอยนะผม เฉยๆนะผมเขาเรียกเฉยๆไง ตัวใหญ่มากนะผมอืดๆนะผมทำอะไรก็ช้ากว่าเพื่อนนะผม ประมาณนี้นะครับผม มาดูนะครับผมว่า น้องขวัญข้าวนะครับผมมาอยู่ควานนะผมวันนี้ควานก็ปล่อยให้เล่นโคลนนะผมในบ่อ เล็กๆนะผมที่ควานก็ สามารถดูได้นะครับผมแล้วก็ ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันให้รู้จัก คุ้นเคยกันนะครับผม แล้วควานก็ต้องเซฟเสาห้าไว้ด้วยนะผมเพราะว่าเสาห้าไม่ได้นะครับผม ชอบนะผม <laughs> ชอบยังไงผม ชอบไปหยอกนะผมไปหยอกแล้วก็ ยิ่งงาเสาห้าแหลมด้วยนะผมพันกลัวนะผมกลัวแบบ ไปจิ้ม น้องขวัญข้าวนะผมตัวเล็กนะผม ประมาณนี้นะครับผมควานเองนะครับผม ควานก็ต้องดูด้วยนะครับผม ควานก็จะปล่อยให้อยู่ด้วยกันนะผมปกติ ควานนะผมก็ต้องดูพี่พลอยนะผมโอ้บทบาทอะไรนะผมพี่พลอยของเรานะครับผม ดูนะผม ตอนแรกเงียตัวเล็กนะผมเล่นนะผมแต่พี่พลอยลงเล่นเองนะผม อันนี้ก็เป็นความสุขนะผมดูควานได้นะผมควานนั่งอยู่บนดินนะผม ให้เขาเล่นก่อนนะครับผมเพราะว่าอากาศมันร้อน ควานก็ต้องแบบ ให้น้องได้ผ่อนคลาย บางเวลานะผม บางอารมณ์นะครับผม น้องอาจจะ ไม่เหมือนกับคนเราเนาะถ้าคนเราพูดคุยกันได้นะครับผม แต่สำหรับน้องแล้วก็อาจจะ เวลาหงุดหงิดนะครับผมควานก็ต้องดู อาการน้องนะผมตาแล้วก็ อาการของน้องคือ แบบไหนนะครับผม ตาจ้องนะครับผมใบหูแบบไม่กระพริบนะครับผมแต่ตัวเล็กนี้จะสนนิดนะผมน้องขวัญข้าวนะผม กลัวแต่พี่เสาห้านะผมจะ จะเอางาไปทิ่มน้องเล่นนะผมดูเขาไม่ยอมพี่เสาห้านะครับผมดูนะผม เสาห้าจะอายุเยอะกว่า2 ปีนะผม น้องขวัญข้าวก็6 ปีนะครับผม เสาห้า8 ปีนะครับผม แต่เสาห้าก็อาจจะ สูงเยอะหรือเปล่าก็ไม่เยอะนะครับผม แต่น้องขวัญข้าวมาอยู่กับควานเดือนหนึ่งนะผม รู้สึกว่าน้องจะรู้เรื่องรู้อะไรมากนะผมก็ควานก็ฝึกเทียนิดนะผม น้องไม่เคยได้เล่นหรือเปล่าควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ประมาณนี้นะผม อันนี้ควานก็ต้องเซฟทั้งน้องช้างและก็ควานด้วยนะครับผม เพราะว่า ควานจะใส่ปลอกขาหน้าของน้อง แล้วก็เสาห้านะผมแต่พี่พลอยไม่ได้ใส่นะผม เพราะว่าควานรู้นิสัย พี่พลอยนะผมว่าน้องไม่ใช่ช้างที่จะ วิ่งตื่นนะผมแต่เป็นเสาห้านะผม สุดยอดนะผม แล้วก็น้องขวัญข้าวเนาะ ควานก็ยังไม่รู้นิสัยดีนะครับผม แต่น้องเป็นช้างที่มือใหญ่มากนะครับผม มือใหญ่ ดูนะครับผม <laughs> เต็มเลยครับควันนะผม ไม่ ประมาณนี้ผม แล้วแม่ ควานก็ต้องถอยก่อนนะครับผม ถอยตั้งหลัก ไม่ ขี้ดินนะผมดูนะผม ใส่รองเท้าบูทด้วยนะผม ขี้ดินเต็มหัวนะผม แต่ไม่เป็นไร ควานเข้าใจนะผมเพราะว่า ควานคุกคีอยู่แบบนี้ตลอดนะครับผม แต่ควานแต่งตัวหล่อก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ายังไง ถึงรอไปก็เหมือนเดิมนะครับผม มีแต่ดินนะผม <laughs> เพราะว่าเราก็ แบบบ้านๆนะผมสเต็ปสไตล์นะผม ถอยมามาพลอยมามา มา มาพลอยมามา พลอยยังไม่รู้จะขึ้นไปไหนมามามา มา เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ ควานต้องฝึกให้น้องได้แบบนั่งลงนอนลงนะผมเวลาแขกมานะผม ฝึกหลายอย่างนะผม เพราะว่า บางครั้งเวลาเราอาจจะไม่เพียงพอนะผม ดูเสาห้าเรานะผมกลัวแขกแห่แน่ เสา เสา เอ้ยเสา เสา ประมาณนี้นะผม ควานก็ต้องดูนะผม ไม่เดือเสาไม่เดือเสามามามา มามา มา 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 ดูนะผมขวัญข้าวนะผมเพิ่งมาเคย มาอยู่กับเสาห้านะครับผมก็อาจจะ พันตัว มา พี่มา มา มา มามามา มาพี่ มา มาดูเสา แล้วก็น่าอยู่ ยังไงอยู่ไหน มา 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 อย่าดุเยอะมา มามา มา นั่งลง นั่งลงเว้ยนั่งลงดินั่งลง นั่งลง นั่งลง พี่ นั่งลงเว้ย ดูนะผม จะถูกันนะผม ควานไม่ได้ไปถ่ายอยู่ข้างหน้านะผมเพราะว่า ขวัญ ร้อนนะครับผมร้อน ดูถูข้างหลัง เสาห้าครับผมพี่พลอยนะผม กับขวัญเองนะผม ไอ้หนุ่มหน้ามนนะผม ขวัญใจนะครับผมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาดูมารับมาชมนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าบรรยากาศนะผม ที่น้องช้างนะผม มาอยู่นี่ความเป็นอยู่เป็นยังไงนะครับผม เสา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  ไม่เดือเสา เสาห้าไม่รู้จะ ผมเอางานะผม ปะพี่ปะ คือเนี่ยเนาะ จะไปนั่งลงมวย นั่งลง นั่งลงมวย นั่งลง นั่งลงมวย นั่งลง ประมาณนี้ผม ควานกลัวตัวเล็กนะผมกลัวแต่ขวัญข้าวนะผมเพราะว่าตัวเล็กกว่าเพื่อนนะผม แต่เสาห้านี้ ใช้แต่งานอย่างเดียวนะผม อาวุธลับของเขา ใครมากูไม่สน กูแทงอย่างเดียว เสาห้าของเรานะผมแต่ขวัญข้าวจะติดที่พลอยมากนะผมติดมากจริงๆนะผม ดูดูดูผมชนพี่เสาห้านะผมดูดูนะโอ้โห เคยมาอยู่กับพี่เสาห้าชนพี่เสาห้า ถึงว่าพี่ทำไมพี่เสาห้าเอางาทิ่มตูดตลอดนะผม หนูชอบไปโยกเขาก่อนนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วเสาห้าก็เป็นช้างที่จะไม่ยอมนะผม เผลอนิดนะผม เสาห้านะผม ถ้าไม่เห็นหน้าควานหรือว่าควานแบบ หันหน้าไปอีกแบบหนึ่งนะผม ขวัญข้าวโดนนะผม หลายครั้งนะผม <laughs> แต่ควานกลัวเสาห้ากัดหางของขวัญข้าวนะผม จริงๆนะผม กลัวมากนะผม ว่าน้องเคยมีนะครับผม ว่าน้อง ยังไงเนาะควานก็พูดแบบไม่อยากให้เกิดขึ้นนะผม ดูปะไม่เด้อไม่เด้อนี่ผมอ้าปากไว้โหล <laughs> เอามือมาจกปากกัดจริงๆนะเสาห้านะ ควานเองก็ต้องดูตลอดนะผม ถึงว่าควานไปไหนไม่ได้นะผม เป็นประมาณนี้นะผม ก็ ควานก็ต้องดูแลนะผม เพราะว่า เป็นช้างของคุณแม่นะผม ควานก็ต้อง สิ่งไหนที่ควานพอดูได้ควานก็จะดูแลนะครับผม ถ้าสิ่งไหนที่ควานเกินกำลังตัวเองนะผมไปไม่ไหวจริงๆ ควานก็ จะพักผ่อนนะผม พักผ่อน จริงๆนะผม เพราะว่าเราก็ ร่างกายของเราบางครั้งนะผมไปไม่ไหวนะผม นี่ผมเพิ่งนะผมให้น้องมาเล่นกับเสาห้านะผม ครั้งแรกนะผม ที่น้องมาอยู่กับควานนะผม เพราะควานไม่เคยปล่อยให้เสาห้า เล่นน้ำกับ เชือกอื่นนะผม นอกจากพี่พลอยนะผม เพราะว่าพี่พลอยเขาตัวใหญ่แล้ว พี่พลอยเขาจะรับได้นะผมรับคือ รับในการที่เสาห้าแกล้งนะผมเขารับได้หมดนะครับผมแต่ตัวเล็กควานก็ไม่กล้ารับประกัน เพราะว่า ควานก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง <laughs> แต่พี่พลอยรับได้นะครับผมเสาห้านะครับผม ควานรู้นิสัยของเสาห้าดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมกับควานเนาะ ก็ฝากคลิปวิดีโอนี้นะผมไว้เพียงเท่านี้ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ไม่ดีประการใดนะผม ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์ให้กับควานได้นะครับผม คอมเมนต์ได้ทุกคอมเมนต์นะผม ถ้าควานได้ เปิดดูใน YouTube หรือว่าควานตอบคอมเมนต์นะผมควานก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะผม จริงๆนะผม บางครั้งควานก็ไม่มีควานนะผม ก็ฝากความน่ารักนะผมของน้องช้างนี่ก็ ควานนะผม สายอะไรนะผม สายมึน <laughs> สายมึนที่ไหนผม สายน่ารักนะผม กับควานเองนะครับผม ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ